น้องได ถูกคอลเซ็นเตอร์
หลอกให้โอนเงินไป
หลอกให้โอนเงินไปตอนนี้หนึ่งล้านบาทแล้วก็ให้คุณใหญ่เล่าต่อก็เลยเป็นความไม่สบายใจแล้วก็อยากจะออกมาเตือนเนาะเตือนคนไม่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงอายุในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะเชิญค่ะ ตามมัน
ให้ให้พี่ไดเล่าเลย เอ่อก็คือว่า โปรยหัวนะคะก็คือว่า คุณแม่โดน call center หลอกให้โอนเงินไป มูลค่าหนึ่งล้านบาทเมื่อวานนี้ค่ะ ก็เอ่อจริงๆมันเป็นเรื่องที่ฟังคนอื่นมาเยอะว่าระวัง call center นะระวัง call center นะแล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง เราจะต้องตกอยู่ในที่นั่งที่จะต้องมานั่งแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับคุณแม่ค่ะเรื่องของเรื่องคือเมื่อวานนี้อยู่ดีคือเราทำงานอยู่ตรงหน้า Central World นะคะ อยู่ดีๆก็แม่ก็มี missed call มาแต่ว่าแต่ว่าเป็นเบอร์ของเบอร์ของเด็กที่ทำงานที่บ้านไม่ใช่เบอร์แม่ แล้วเป็นสามสี่ missed call เราก็ตกใจว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วโทรกลับไปก็ไม่รับแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีเวลาแล้วแม่ไม่มีเวลาแล้วแม่เหลือเวลาอีกไม่มากเราก็ตกใจว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะแล้วแม่บอกว่าแม่พูดไม่ได้แม่พูดอะไรไม่ได้เลย มันต้องเป็นความลับนะแม่บอกใครไม่ได้แม่ตกอยู่ในอันตรายเราก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคือเหมือนคือคนแก่เขาก็กลัวค่ะแล้วเขาก็ไม่กล้าพูดไอเราก็ตกใจเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่เราก็นั่งมอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์อะค่ะไปหาแม่ที่บ้าน แล้วแม่ก็ปิดบ้านหมดเลยเราก็ลากเราขึ้นไปเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวแม่ต้องรายงานตัวเราก็บอกรายงานตัวอะไร ใช่ไหมคะเราก็เออ ก็เจอว่าเขาต้องแบบวิดีโอคอลรายงานตัวกับมิจฉาชีพนะคะพอเราย้อนกลับมาก็คือว่าตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงอะค่ะแม่เขาก็ได้รับโทรศัพท์มาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากค่ายมือถือค่ายหนึ่ง เราก็แจ้งว่าเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้เนี่ย ได้ ถูกตรวจสอบว่ามีการฟอกเงินเกิดขึ้นมูลค่าสิบสี่ล้านเดี๋ยวต้องขออนุญาตโอนสายให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วพอโอนให้เจ้าหน้าที่เสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ พูด เหมือนแบบ บอกว่าเนี่ย คุณถูกใช้ชื่อแอบอ้างไปเป็นบัญชีม้า ฟอกเงินจำนวนสิบสี่ล้านตอนนี้คุณคือผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะช่วยคุณอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็คุยจน add ไลน์แต่ไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าพอ add ไลน์เสร็จอะค่ะเขาถ่ายหน้า book bank มาค่ะซึ่งใน book bank อะมีชื่อคุณแม่อยู่ จริงๆนั่นหมายความว่าเขาลงทุนทำเอกสารที่เป็น book bank ส่งมาให้คุณแม่ดูเพื่อให้แม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ต้องหาจริงๆแล้วหลักฐานหลายๆอย่างคือเขามีข้อมูลที่เขาไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงมาค่ะแล้วก็ คุณแม่ก็โอนให้หมดบัญชี ที่เป็น ที่เป็นเอ่อ mobile banking ค่ะเขาโอนให้หมดเลยแต่ว่ามิจฉาชีพเขาก็เก่งอะค่ะเขาก็มีการกำกับมาตลอดว่าโอนยอดแรกเท่านี้นะยอดแรกเท่านี้นะแล้วมันก็หมดแล้วอะค่ะ เขาก็กำกับจนคุณแม่ไปที่ธนาคาร แล้วก็ไปขาย กองทุนไปแบบอะไรที่แบบ ก็คือ ก็คือกำกับจนแม่ เตรียมเตรียมล้างทุกบัญชีที่มีอยู่โอนให้มิจฉาชีพอะค่ะแต่ว่าโชคดีที่ว่ามันติด clearing เพราะว่าธุรกรรมบางอย่างมันจะต้องมีการ มันต้องมีติดการเคลียร์ก่อนนะคะก็เลยโอนไปแค่หนึ่งล้านบาท แต่ว่าหนึ่งล้านบาทก็ยอดแรกหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันยอดที่สอง สามแสนสามหมื่นแล้วก็ยอดสุดท้ายห้าแสนบาท ซึ่งเอ่อพอเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ข่มขู่แม่ว่าห้ามบอกใครถ้าบอกแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายนะจะจับเข้าคุกแล้วก็เขาก็บอกว่านี่อยากจะบอกลูกอืมเขาก็ไม่ให้บอกพอเขาบอกว่าถ้าบอกลูกอ่ะ เอ่อลูกก็จะต้องโดนไปด้วย ด้วยความที่แม่เขาเป็นห่วงเราแม่เขาก็เลยเขาก็เลยพยายามไฟด้วยตัวเองค่ะ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มิจฉาชีพมันร้ายมากเลยนะคะมันก็ให้คุณแม่รายงานตัวกับมันทุกชั่วโมง ผ่านวิดีโอคอลค่ะแล้วก็บอกว่าถ้าออกจากบ้านอ่ะ ให้วิดีโอคอลไปบอกเขาแล้วเอาโทรศัพท์มือถือไว้ในกระเป๋า เพื่อให้มั่นใจว่าแม่จะไม่บอกใคร เมื่อวานนี้ไปหาคุณแม่เขาก็อยู่ในความตกใจแล้วก็ คือเขาเข้าใจเขาอะว่า หนึ่งเขาตกใจว่าเขาเป็นผู้ต้องหาเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามันคือมิจฉาชีพ สามคือ เขาข่มขู่ว่าจะต้อง รายงานตัวทุกชั่วโมง แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็นอนอยู่กับคุณแม่นอนอยู่ข้างๆกันนะคะเขาก็โทรมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าให้รายงานตัว คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณแม่ถ่ายบัญชีให้เขาเห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะแล้วเขาจะพยายามกำกับ เพื่อให้โอนเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีคุณแม่ทั้งหมดอะค่ะเนี่ยที่เราคุยกันอยู่เนี้ยเมื่อกี้สิบห้านาทีแล้วเขาก็วิดีโอคอลมาว่าให้มารายงานตัวด้วย ซึ่งก็ จริงๆอยากใช้ โอกาสนี้ในการบอกกับทุกคนว่าโดยส่วนตัวมองว่าเงินที่มันเสียไปอะค่ะ ไม่มีทางที่มันจะกลับมาอยู่แล้วอะค่ะแต่ก็ ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าจะต้องมีผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะคะคนเฒ่าคนแก่อยู่ที่บ้านอะ จะต้องมีคนเคยเจออะไรแบบนี้แน่นอนนะคะ ใครที่มีคนแก่อยู่ที่บ้านแล้วเราอาจจะไม่ได้ไปดูแลเขาอะค่ะ ฝากให้ช่วยส่งแล้วก็กระจายต่อ เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะว่าเชื่อว่าเมื่อวานนี้ไปสถานีตำรวจตอนกลางคืนค่ะประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วเขาก็บอกว่าวันหนึ่งค่ะมีประมาณยี่สิบราย เพราะฉะนั้นน่ะก็อยากให้พี่ๆสื่อทุกคนนะคะช่วยกันกระจายข่าวออกไป เพื่อให้เรารู้เท่าทันนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเตือนกันมากแค่ไหนก็ตามอะค่ะ แต่บางทีพอเราเห็นเอกสารแล้วอะมันก็จะตกใจอะแล้วมันมี advance ขึ้นเรื่อยๆ คือตอนวิดีโอคอลมีตำรวจอยู่ในนั้นด้วย setting ฉากทุกอย่าง เดี๋ยวขอกลับไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวจะไปตัดคลิปให้ดู เพราะคุณแม่ก็ อัดเสียงเอาไว้อะค่ะ แล้วมันก็ทำทุกอย่างเหมือนมากอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากทุกคนว่า ให้เตือน คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่บ้าน หรือแม้กระทั่งไม่ใช่คนเฒ่าคนแก่ พวกเรากันเองเนี่ยแหละ บางทีพอเราเห็นหลักฐานมาแล้วมันน่าตกใจอะเพราะว่ามันทำหลักฐานมาเหมือนมาก
แล้วใจจิตใจคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไง
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยดี ก็ตอนนี้ก็คือต้องประกบคุณแม่ตลอดอะค่ะ คือ เอ่อ อยากจะบอกแบบนี้อะว่าถ้าถามเรานะว่าเราโกรธไหมอะเราก็โกรธนะ เราก็หงุดหงิดแม่ว่าโหแม่เงินกว่าจะหามาได้อะ แต่ว่าเราก็ต้องไม่โกรธเขาอะเพราะว่าถ้าถ้าเรายิ่งไปโกรธแม่เขาจะยิ่งรู้สึกผิดใช่ไหมคะ ก็เลยบอกแม่เออไม่เป็นไรแม่แบบ love mommy free refill ก็หายไปเดี๋ยวลูก refill กลับให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไดคะตอนนี้ทางนั้นก็ยังไม่รู้ตัวใช่ไหมคะก็ยัง
ก็น่าจะรู้หลังจากข่าวนี้ออกอะค่ะ เพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ตัวก็จริงๆอะ อยากแบบวิดีโอคอลให้เห็นตรงนี้เลยด้วยซ้ำว่าแบบว่าเขาคุยกับแม่ยังไง ซึ่งก็แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็แจ้งไปตามกระบวนการแล้วค่ะ แล้วก็ฝากกับทุกท่านแบบนี้ว่าบางทีเวลาเจอแล้วอะค่ะ บางคนอาจจะทำตัวไม่ถูกว่าจะต้องทำยังไงนะคะ อย่างแรกเลยอะค่ะ ไม่ใช่ไปที่สถานีตำรวจก่อนนะคะ ต้องโทรแจ้งที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก่อน แล้วก็เล่ารายละเอียดทุกอย่างให้เขาฟัง หนึ่งเลยเนี่ยเขาก็จะต่อสายไปยังธนาคารที่จะช่วย ยับยั้งได้หากทันสองก็คือเราก็จะได้เลขเคสมาเพื่อที่จะไปแจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นท่ามกลางความตกใจอะค่ะ ก็ต้องดึงสติกลับมา แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ เราต้องดูแลคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านให้ดีค่ะ แล้วก็อย่าปล่อยให้เขาอยู่บ้านคนเดียว ตอนนี้เห็นหน้าน้องๆทุกคนน่ะ ก็คงจะรู้สึกเหมือนกันว่าบางที แม่ๆเขาไม่รู้อะค่ะ ว่าไอ้โทรศัพท์ที่โทรเข้ามามันคืออะไร แล้วเดี๋ยวนี้มันมันเนียนมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็ฝาก
ตอนแรกที่ไดรู้จากคุณแม่ค่ะเอ่อคิดไหมว่าเป็นมิจฉาชีพเลย
เรารู้ทันทีเลยว่ามิจฉาชีพค่ะ คือจริงๆเพิ่งคือเรา จะพูดยังไงอะว่า เราสัมภาษณ์คนมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเราก็พูดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลาในสื่อคอยเตือนคนมาตลอดอะค่ะ อยู่งานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะกำลังนั่งขายน้ำพริกอยู่ค่ะ ไปอุดหนุนได้นะคะ เสร็จแล้วนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าจะเติมเงินให้แม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาอุดหนุนได้อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เฮลิคอนเนฟู้ดเฟสติวัล กำลังขายของอยู่แล้วเสร็จแล้วคราวนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่แปลกๆแล้วแม่พูดคำว่าแม่ไม่มีเวลาแล้วอะแม่ไม่มีเวลาแล้ว เราแบบพูดกับแม่ว่าแม่ฟังนะ ลูกคนนี้ทำให้แม่ได้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ลูกทำให้แม่ไม่ได้เฮ้ยจะร้อง บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น เรานี่คือแบบเป็นห่วงมาก ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปเลยฝนตกอะไรก็ไม่สนใจเพราะรู้สึกว่าเราอ่ะกลัวว่าแม่มีอันตราย แต่พอไปถึงเนี่ยก็ ก็โล่งใจว่าก็แค่เงิน
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยแม่เราแบบโอเคก็คือโอเค
อย่างมิจฉาชีพใช้เวลากี่นากี่ชั่วโมงกี่วัน
เอ่อโทรมาตอนอ๋อไม่ไม่ถึงวันถ้า
มันไม่ถึงวัน
คือจริงๆถ้าแม่เพียงแต่บอกลูกสักนิดนึงอ่ะ
เออ
มันจะไม่เกิดขึ้น มิจฉาชีพโทรมาตอน สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีค่ะคุณแม่โอนไปตอนบ่ายโมงห้าสิบสามนาทียอดแรกยอดที่สองบ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีแล้วเงินก็หมดละ
จ้ะ อืม
เขาก็ไปไปกำกับให้ไปขายกองทุนขายอะไรก็แล้วแต่ ที่แบงก์อีกยอดหนึ่งก็คือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีก็คือสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกบอกว่าคุณจะต้องกลับบ้านภายในหกโมงเย็นเพื่อไปรายงานตัวหากไม่รายงานตัวเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปจับคุณที่บ้านแล้วก็ให้
อืม
คือคือทำทุกอย่างข่มขู่หมดอะค่ะแล้วก็ในคลิปเสียงก็คือมีเสียงวอเสียงอะไรทำเหมือนเป็นตำรวจทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ ก็คือค่อนข้างเนียนนะคะก็ production ใหญ่อยู่ค่ะ
อย่างนั้นตอนนี้ที่บอกว่าโทรมายังรับสาย
กำลังคุยกับคุณแม่อยู่ว่าจะรับสายดีไหม
อืม
เพราะว่าจริงๆก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเออใช้ โห ใช้วิธีไหนหรอ ที่จะมาหลอก คนแก่ได้แล้วขนาดแม่พูดไม่ชัดอะค่ะเขาพูดภาษาไทยไม่ชัดเขายังจะมี เขายังมีความอดทนมากพอในการคุยจนกำกับแม่เราให้ add ไลน์ได้ให้ทำอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะมากอะค่ะ ก็คือ ได้แต่เตือนกันนะคะแล้วก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีก
คือลักษณะการโอนก็โอนทั้งหมดสามครั้งใช่ไหมคะ
โอนสามครั้งสามยอดค่ะ
ในระยะเวลาไม่ถึงหกชั่วโมง
ไม่ถึงก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงถึงห้าโมงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะก็โอนไปเลยสามยอดแต่จริงๆเขาจะให้โอนอีกนะคะพอดีว่าเงินหมดแล้ว ค่ะ
อย่างโทรศัพท์อะมันยังตรวจสอบได้เขายังโทรเข้ามามันไม่สามารถตรวจสอบได้หรอกค่ะว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
นั่นน่ะสิคะ มันก็เป็นสิ่งที่ เเราน่าจะต้องทำงานร่วมกัน ทั้ง โทรมาพอดีเลยค่ะ
ไม่ไม่แล้วก็มันบอกว่าทำไมไม่
นี่ค่ะแสดงให้ดูเลยค่ะ โทรมานะคะตื่นหรือยังครับคุณพี่จะมีการพูดคุยเล็กน้อยครับคุณพี่ตอนนี้หากว่างแล้วติดต่อเข้ามาหน่อยแล้วก็ missed call เข้ามาเรา video call หาเขาเลยไหมคะ
อันนี้คือเครื่องของคุณแม่
เครื่องของคุณแม่ค่ะ
ก็คือรู้หมด เอาเลยเอาเลยเอาเลย เขาจะรับไหม ถ้าเขาเห็นเราไม่รับล่ะ
ค่ะ จะ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านค่ะ
เดี๋ยวรอหน้าเข้ากล้องดีครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
เอาหน้าเข้ากล้องนะครับคุณเพน
ค่ะให้ทำอะไรนะคะ
อ่าทางที่ไม่ค่อยได้ยินครับ
ค่ะ ให้ทำอะไรคะ วางไว้แล้วค่ะ เห็นวิธีการของเขาไหมคะเอาว่ามีออกกล้องออกไปจากกล้องได้แล้วเดี๋ยวมิจฉาชีพเห็นอีก เนี่ยค่ะเขาก็จะใช้โทนเสียงประมาณอย่างเงี้ย เราก็เนี่ยขนาดให้สัมภาษณ์อยู่อ่ะ เขาก็ยังอย่างเงี้ยพยายามจะ missed call เข้ามาอยู่ตลอดเวลาค่ะก็ ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไงพี่ๆคิดเห็นว่าควรจะรับโทรศัพท์ต่อไปเรื่อยๆไหมคะหรือว่าคุยกับเขาเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยอมโผล่หน้ามาซึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะพอเขาโทรมาอย่างนี้ปุ๊บอะเขาไม่ได้เห็นหน้านะจะเป็นโลโก้ของเขาเฉยๆอะค่ะ
มันมีช่วงที่เขาให้เห็นหน้าตัวเองไหมคะ
อ่าที่ให้เห็นหน้าเป็นตำรวจหญิงอะค่ะ
แล้วเรามีการแบบแคป
อันนี้เราไม่อ่าคุณแม่อัดเสียงไว้อะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเราไม่ได้เห็นอันนี้คือจากการสอบปากคำคุณแม่ค่ะ
มันแค้นเนาะที่แบบ
เราแค้นไหมใช่ไหม เอ่อแค้นไหมถ้าจะบอกว่าไม่แค้นก็คงโกหกอะค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอะไรวะ ทำงานขนาดนี้เลยเหรอ เอ่อ แต่ความแค้นมันก็ต้องก็ต้องสงบลงเพราะว่าถ้าเราหมดแต่แค้นอะแล้วเราไม่ไปช่วยกันป่าวประกาศแล้วสื่อสารต่ออะค่ะ เชื่อว่าทุกชั่วโมงมีคนโดนนะคะ ก็ไม่อยากให้มีคนโดนแล้ว เอาไงกับมันดี
จัดการ
จัดการมันให้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เรามีการโทรแจ้งอะไรเรียบร้อย
โทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ไป ลงบันทึกประจำวันแล้วค่ะแล้วก็ จริงๆก็ ก็ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำร่วมกันเนาะ สื่อก็ช่วยกันกระจายข่าวอะค่ะแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องทำงานร่วมกันในการช่วยเหลือประชาชนด้วยเพราะว่าถ้าจะให้มองปัจจุบันนี้ปัญหาปากท้องของชาวบ้านให้พูดตรงๆก็คือบางคนแทบจะไม่มีจะกินอยู่แล้ว โชคดีที่คนนี้ที่โดนคือเป็นแม่เราเราสู้เพื่อแม่เราได้ค่ะแต่คนอื่นอ่ะบางคนเขาไม่มีแม้แต่จะกินแล้วมาหลอกเขาหมดบัญชีแบบนี้ มันไม่โอเคค่ะก็ หน่วยงานไหนช่วยกันได้ก็อยากให้ช่วยๆกันในการลดปัญหา เหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุด
แต่ที่เราเลือกยังไม่แสดงตัวตอนนี้เพราะว่าเรายังอยากเอ่อกลัวว่าจะจับตัวเขาไม่ได้หรือว่าทางตำรวจเขาอยากให้ไอ้นี่ไว้ก่อน
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้แสดงตัวเพราะไม่ไม่ได้เพราะอะไรคือแค่เราทำตัวไม่ถูกอะค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปยังไงต่อแล้วเราก็แค่อยากรู้ว่าคนที่มาหลอกแม่เราอะเขาหลอกด้วยยังไงหรอน้ำเสียงแบบไหนหรอทำไมแม่เราถึงเชื่อเราอยากเราอยากรู้อยากเห็นด้วยตัวเราเองก็เลยให้แม่อะ อันไหนแม่รับซิแล้วแม่ทำให้ดูซิว่าแม่คุยกับเขายังไงแล้วพอเห็นวิธีการพูดคุยและวิธีการข่มขู่ของเขาเราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อพูดแบบนี้ไง คนแก่อยู่ที่บ้านเขาถึงกลัวไงมาใช้เสียงขู่อะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวจะจะลงคลิปให้ดูอะค่ะอารมณ์ว่าประมาณว่าแบบ อะไรนะหน้าเขาพูดว่าอะไรนะ
อ่ะคุณจะจะตื่นกี่โมง
จะตื่นกี่โมงจะตื่นกี่โมงเนี่ยฮะ
คุณจะนอน
จะตื่นกี่โมงผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณต้องรายงานตัวทุกชั่วโมงคุณจะตื่นกี่โมงจะนอนทั้งวันหรือไงไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโห ขนาดเรามีสติอะเรา เราฟังแล้วเราเรายังตกใจอะแล้วถ้าคนที่กำลังกลัวอยู่อะค่ะโปรยหัวมาว่าเป็นผู้ต้องหาแล้ว เราผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเขาจะยังไง
มิจฉาชีพไม่รู้ใช่ไหมว่าคนที่ที่เขาคุยด้วยเป็นแม่ของเขา
น่าจะไม่รู้ค่ะ เพราะว่า เขาคงไม่รู้หรอกค่ะเพราะบางทีเขาก็โทรมาจริงๆก็จริงๆตัวเองก็โดนเหมือนกันนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณอะไรมีเงินอะไรก็บอกว่าโอ้ฉันไม่ได้รวยขนาดนั้นเราก็วางหูใส่ก็แค่นั้นเองคือจริงๆ แค่ไม่คุยต่ออ่ะมันก็จบไงแต่
แล้วเขายังให้โอนเงินอีกไหมคะ
ค่ะ เขาก็ฟีลประมาณว่าเหมือนกำกับเอาไว้แล้วอะค่ะว่ายอดแต่ละยอดจะต้องเข้ามากี่โมงอะไรยังไงซึ่งถ้าเราอะไม่ได้โทรคุยกับแม่ หมดแน่ๆหมดหมดไม่เหลืออะไรเลย
แล้วอย่างวันเนี้ยเขาโทรมาเราไม่ได้โอนตังไปเราไปบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
อ๋อเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานอะไปที่แบงค์แล้วก็แจ้งเขาตลอดเวลาอยู่แล้วว่า ก้อนเนี้ยมันต้องรอ clearing นะแล้วมันจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้ถึงจะได้ คิดว่าที่เขายังวิดีโอคอลหามาอยู่อ่ะเพราะเขารอก้อนก้อนต่อต่อไปที่เขากำกับอยู่ว่ามาแล้วเข้ามาในบัญชีแล้วจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เราก็อายัดบัญชีอะไรเรียบร้อย
ยังไม่ได้อายัดบัญชีนะคะหรือว่าต้องอายัดบัญชีเลย
ต้องอายัดบัญชีเขา
มันอาจจะ มันต้องอายัด ไปบอก
อายัดบัญชีเขาไปไปแบงก์กัน
เขาสามารถรีโมท
แต่ตอนนี้ในในบัญชีไม่มีเงินนะคะ ก็เป็นข้อดีว่าเออมองในแง่ดีนะคะแม่ก็คงไม่โดนครั้งที่สองเพราะว่าหมดบัญชีแล้วค่ะ
ตอนตอนนี้ก็คือต้องดูแลคุณแม่ใกล้ชิดค่ะ
ใช่ค่ะก็คือแค่อยู่บนเวทีอ่ะถ้าเมื่อกี้เห็นอ่ะอยู่บนเวทีก็คือมองตลอดว่าแม่อยู่ไหนเพราะว่า กลัวว่าเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบมีใครมาโทรคุยกับเขาตอนนี้ไม่ใช่แม่นอยนะลูกอะนอยกว่าแม่อีกเพราะมันกลายเป็นว่า เรารู้สึกว่าเราบกพร่องในฐานะของการเป็นลูกที่แบบทำไมเราไม่ดูแลแม่ให้ดีกว่านี้เลย ขอบคุณนะคะ <laughs> แค่มันเป็นแบบหลายอย่าง
อีกรูปนะคะ ขอบคุณค่ะ